สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกับผมกันอีกเช่นเคย Arther Ch วันนี้เราก็มาอยู่กับอีเวนต์การรวม Fix จี้เครื่องรางนะครับ เราจะทำการรวมทั้งหมด สี่ คู่นะครับ สำหรับสิ่งที่ผมอยากได้นะครับ ผมอยากได้ซุปเพชรแปลกนะครับ เพราะมันจะได้เพชรทั้งหมด หนึ่งร้อย เพชรนะครับ ต่อหนึ่งชิ้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปทำการตามหากันเลยนะครับ ส่วนจี้เครื่องรางที่ผมอยากได้ ผมอยากได้ไพ่หมีทาโร่น่ารัก แล้วก็ เจ็คแพ็คทาสีนะครับ การรวม Fix ครั้งนี้ผมขาดจี้เยอะแยะเลยนะครับ ถ้ามาไม่ซ้ำจะดีมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะกดเปิดให้ดูนะครับ ในการรวม Fix ครั้งนี้ผมมีจี้แค่ สองสาม ชิ้นนะครับ จี้ที่มีอยู่นะ ถ้าได้อันไม่ซ้ำมาก็ถือว่าผมดวงดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการรวมคู่แรกกันเลยนะครับ ขอแจมแจมขอแจมแจม โอ้โห อุปกรณ์เขียนแบบผู้พิชิตออก ไอ้นี่ผมซื้อแพ็คสุ่มจี้นี่ออกบ่อยนะครับ จี้เนี้ย เราไปสุ่มกันต่อเลยครับผม โอ้โห มาเบิ้ลอีกแล้ว มาเบิ้ลอีกแล้ว สมชื่อเน็ตมาเบิ้ลเลยนะครับเนี่ย ขอจี้ไม่ซ้ำได้ไหมเนี่ย ผมยังขาดอีกเยอะเลยนะ จี้ที่ยังไม่มี โอ้โห แตกสามนะครับ แตกสาม แม่งมาซ้ำ ผมอัดคลิปตอนตีสามครับ ถ้าไม่ได้อัดคลิปตอนตีสามนี่ผมตะโกนไปแล้วเนี่ย คนอะไรจะโดนล็อกขนาดนี้ โอเค มีจอมบึ้ง แต่ผมมีแล้วอะ ผมได้จากการสุ่มจี้รอบที่แล้วเนาะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ See ya soon เจอกันครับผม